สบายดีจ้า มื้อนี้พลอยก็สิพามาเบิ่งยายเพิ่นเฮ็ดห่อข้าวประดับดิน เพิ่นย้ายของ เอาไว้ไปย้ายมื้ออื่น ห่อข้าวเดือนเก้า มันครบๆ เລີยยายเด้อ อย่าลืมเด้อ อันนี้ยายพลอยเองอายุ 96 ปีแล้ว แต่เพิ่นก็ยังแข็งแฮงอยู่ นี่ อันนี้แม่นเครื่องที่เพิ่นกຽມໄວ້ สิมีหมาก มีพลู มีของส้มของหวาน หมากไม้พื้นบ้าน
ปาดหลายแท้
เดือก็เอาใส่เด้อเนาะ ใส่ถุงเอามันค่อยสบาย ใส่ใบตองแล้วมันบ่เบิดเครื่อง
10 บ่เช้า
ใส่ไปโลด
สี่
มันมืดละไปเอาใบตองบ่ทันละ ไปตลาดค่ำโพด ฝากกดหัวใจให้ยายแหน่เด้อ
สาม
อันนี้แม่นช่องสาวพลอยปากเซ
ห้า
พามาเฮ็ดห่อข้าว
หก เจ็ด แปด
อันนี้ยายของพลอยเอง ฮีดเก่าคองหลัง ขาดบ่ได้เนาะ ปีละเทื่อ พามาเบิ่งส่ำนี้แหละ ขอบใจเด้อเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พลอยแหน่เด้อ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป
สาม สี่ ห้า
มื้อนี้ก็มาอยู่กับยาย
หก
แล้วก็
เจ็ด แปด
พร้อมปิดกล้องกับยาย
ว่า ยังคือบ่หลายแท้ สอง สี่ หก
หลายก็ใส่ไปโลด ปิดกล้องแล้วเด้อเพื่อนๆ ขอบใจที่เข้ามาเบิ่ง